ทุกคนครับตอนนี้พี่ Mhee Solarcell กำลังทำการทดสอบปั๊มซับเมอร์ส ดี ซี Brushless นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สอง นิ้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด สี่ แผงด้วยกันครับ ดูดิ โอ้โห น้ำเต็มไม้เต็มมือเลย เต็มไม้เต็มมือเลยครับ น้ำเยอะมากครับตัวนี้ เห็นไหมครับทุกคน
ต่อมาครับทุกคนครับเป็นปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่น สอง นิ้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งจุดห้า แรงม้า Head Max หกสิบ เมตรนะครับ คิวน้ำอยู่ที่ สิบห้า คิว หรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมง น้ำเยอะมากครับ จากค่าย Handuro Thailand ครับปั๊มรุ่นนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับ มอเตอร์เป็นแบบ ดี ซี Brushless นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ใช้งานร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell จำนวน สี่ แผงนะครับ ต่อแผงก็ง่ายๆครับ ต่อแผงแบบอนุกรมเหมือนเดิมนะครับ Head Max อยู่ที่ หกสิบ เมตรนะครับ สามารถหย่อนลงไปในบ่อบาดาลลึกได้นะครับถึง สี่สิบสอง เมตรนะครับ ใช้งานร่วมกับปากบ่อบาดาลขนาดตั้งแต่ปากบ่อ สี่ นิ้วขึ้นไปนะครับ ปากบ่อ สี่ นิ้ว ปากบ่อ ห้า นิ้ว ปากบ่อ หก นิ้วใช้งานได้นะครับ ปริมาณน้ำซึ่งเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือให้ปริมาณน้ำ สิบห้า คิว หรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงน้ำเยอะมากครับ รุ่นนี้ขายดีเพราะว่าได้น้ำเยอะนะครับ ปั๊มรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับกล่อง control อัจฉริยะเหมือนเดิมนะครับ มีระบบตัดน้ำเองอัตโนมัตินะครับ น้ำในบ่อแห้ง น้ำในบ่อขาดไม่ต้องกังวลใจ ปั๊มจะปิดเองอัตโนมัติ และเมื่อมีน้ำปั๊มก็จะเปิดเองอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับราคาปั๊มพร้อมกล่อง control อัจฉริยะนะครับราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทพูดง่ายๆว่าราคาถูกมากครับไม่ถึงหมื่นเลยนะครับและสำหรับคนที่สนใจอยากจะได้แพ็กเกจแบบครบชุดนะครับปั๊มพร้อมแผงพร้อมกล่อง control อัจฉริยะพร้อมตู้คอมไบเนอร์กันฟ้าผ่าพร้อมสายไฟพร้อมอะไรต่างๆแบบครบชุดพร้อมใช้นะครับก็สามารถขอราคาเพิ่มเติมกับทีมงานพี่หมีได้เลยครับ